สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม etheriarestart นะครับ อยู่กับผม Lungfapz ครับ
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ พี ซี ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella แอดไลน์ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด เอฟ เจ ศูนย์ เจ็ด คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึง etheriarestart กันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยผมทำอะไรไปถึงไหนบ้าง และผมเนี่ยได้เรียนรู้อะไรจากเกมนี้บ้าง ส่วนอันไหนที่ผมขาดตกบกพร่องไปเนี่ยฝากเพื่อนๆมาคอมเมนต์ให้คำแนะนำกับผมด้วยนะครับ อ่าเสียงอาจจะแปลกๆนะครับ เพราะว่ายังเป็นโควิดอยู่นะครับ ยังไม่หายเนาะ เออทนทนฟังกันไปก่อนนะครับเอาล่ะเรามาพูดถึงอย่างแรกที่มีหลายๆคนเนี่ยชอบถามกันดีกว่านะครับว่าตู้อัญเชิญอนิมัสเนี่ยตู้ไหนนะครับคุ้มที่สุด ซึ่งเราก็จะสังเกตว่ามันจะเป็นตู้ที่แบบจำกัดเวลาใช่ไหมว่าอีกหกวันจะหมดอายุนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อีกสองวัน นะครับแต่ส่วนตัวของผมผมแนะนำว่า เวลาที่เรามีตัวเปิดตู้นะครับ ให้เรามาเปิด อัญเชิญถาวรดีกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะพามาดูกัน อย่างถ้าเป็นพวกนี้นะครับเวลาที่เรามาดู rate นะครับเนี่ยเขาก็จะมีแค่หนึ่งตัวเห็นไหมครับ เอส เอส อาร์ แค่ตัวเดียวนะครับโอกาสออกคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่าแต่เขาการันตีอยู่ที่ แปดสิบ ครั้งนะครับ แปดสิบ ครั้งเนี่ยออกแน่ๆ แต่ว่าถ้าเป็นตู้ถาวรนะครับมันจะมี rate ออกเนี่ยครับ เอส เอส อาร์ มี rate ออกเยอะมากๆนะครับ ถึงจะเป็นแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมบอกเลยว่ามันออกง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอนิมัสที่ผมสุ่มได้แบบฟรีนะครับต้องบอกว่าฟรีนะครับไม่ได้เสียตังค์สักกระบาทเลยนะครับได้มาฟรีเลยมีตัวไหนบ้างนะครับนี่คืออนิมัสที่ผมได้มาฟรีทั้งหมดนะครับระดับ
私は。
เอส เอส อาร์ มีตัวไหนบ้างและทุกตัวผมได้มาจากการสุ่มตู้ถาวรนะครับ
好奇心は控えろ。
คนนี้ครับ
知るべ。
私の鞘に触れるなよ。
อันนี้
君と共に歩むというのも
อันนี้คือตัวล่าสุดนะครับที่เพิ่งได้ได้วันนี้เลยนะครับจริงๆแล้วมีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็น
面白いかもしれないな。
footage ให้เพราะว่าตอนที่ผมสุ่มเนี่ยผมสุ่มในโทรศัพท์นะครับไม่ได้สุ่ม ในคอมพิวเตอร์นะครับอ่า
ルール？
แล้วก็มีน้องคนนี้ครับอันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับ
口先だけの連中には必要でしょうけど、
เอสเอสอาร์ นะครับ
私には関。
何かよ。言っと探検の。
ทุกๆตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ เนี่ยผมได้มาจากตู้ถาวรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะสุ่มนะครับผมแนะนำว่าให้สุ่มตู้ถาวรไปเลยครับตู้ถาวรเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มกว่านะ
私を怒らせたらただじゃそ。
ถึงจะมีโอกาสที่จะออก เอส เอส อาร์ น้อยใช่ไหมแต่มันออกแน่ๆครับมันออกแน่ๆนะมันออกแน่ๆเพื่อนๆเชื่อผมนะครับแล้วก็มันก็คุ้มด้วยอ่ะเออมันคุ้มด้วยที่แบบเราไม่ต้องไปรอลุ้นตัวเดียวมันออกตัวไหนก็เอาไปเถิดนะครับจริงๆนะส่วนตัวผมผมมองว่าไอ้ไอ้ตู้นี้มันคุ้มสุดแล้วอ่ะเรามีอยู่ยี่สิบเดี๋ยวเรามาลองอัญเชิญให้ดูกันไปก่อนดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง เสียงแปลกๆเลยนะเป็นโควิดยังไม่หายเลย วันนี้ก็เข้าไปสู่วันที่สอง วันที่สองวันที่สามดีถ้านับจากเริ่มป่วยมานะฮะ ดูนะครับว่าเราจะได้ไหม
ストムだ。
อ่าได้เอส
よろしく頼む。
อาร์ มานะครับหนึ่งตัวเห็นไหมครับ
こ、
สองตัวเลยเป็นไงล่ะ
こんにちは。チア。
เอส อาร์ จะออกไหมครับรอบนี้ไม่น่ามาเนาะ น่าจะมาแค่ เอส อาร์ เพราะว่าออกสองตัวละ โอเคครับเราได้ เอส อาร์ มาสองตัวนะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ผมด้วยนะ ที่ยังไม่เคยได้เลย โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกัน <coughs> มาดูว่า เอส เอส อาร์ เราจะออกไหม
私はドロシーです。
เอส อาร์ มาอีกแล้วนะครับน้องคนนี้
新しいプレゼント。
โอเค เอส เอส อาร์ ไม่ออกเลยครับยี่สิบครั้งของผมนะมันก็อยู่ที่ดวงนะครับแต่ผมก็ยังคงแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่า ตู้ที่มันคุ้มที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นไอ้ตู้ถาวรเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าถ้าได้มาแล้วมันโอเคอะนะครับ คลิปต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปการสุ่มตู้กาชาถาวรนะครับที่ผมสุ่มฟรีนะครับแต่ว่าเป็นคลิปที่อัดมาจากมือถืออีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอามาเปิดให้เพื่อนได้ดูครับ เราจะสังเกตว่านะครับในตู้ถาวรนั้นก็จะมีเรทของ เอส เอส อาร์ เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและนี่ก็คือผลการสุ่มของผมนะครับ เพื่อนดูกันเอานะครับแล้วก็พิจารณานะครับว่า ตู้ถาวรเนี่ยมันดีจริงไหมนะครับ
バイパーって呼んでくれ。この辺りじゃ一応顔は利く。ちょっかい出してきたやつがいても俺が
こんな出会い方は予想もできなかった。
และนี่ก็คือ เอส เอส อาร์ นะครับที่ผมได้มาจากตู้ถาวรนะครับเห็นไหมครับว่า
いいサプライズだ。私はビアティン。これからもよろしく頼むよ。
ถึงจะเป็นตู้ถาวรนะครับเรทแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีโอกาสออกนะครับแล้วมันออกง่ายมากๆนะครับมันออกไม่ยากเลยนะครับ ผมว่าตัวตู้ถาวรเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจและก็คุ้มที่จะลองนะครับก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองลอง ลองวัดดวงกันดูนะครับ อ่าและเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวไปนะครับผมก็จะตัดมาอีกช่วงหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นช่วงที่ตัวที่สอง
抵抗しない獲物に興味なんてないの。
เอส เอสอาร์ของผมออกนะครับน้องโรซ่านะครับ
あなた、がっかりさせないでね。
อันนี้ก็ได้มาจากตู้ถาวรเช่นเดียวกันนะครับ นี่แบบนี้เลย
残酷。
อันเนี้ย
裏
ที่ได้มาเนี่ย
新しい依頼でもあるのか？
ก็ได้มาจาก อ่า ตู้ถาวรทั้งนั้นเลยนะครับต่อมาครับอันนี้คือส่วนที่ผมเข้าใจนะ
私は
คือผมยังไม่รู้
兄さんの命令しかかない。
อย่างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้
力があるからこそ、自らの意志で確かな選択をできる。
แบบแน่ๆแบบเป๊ะๆนะครับว่าโมดูลที่ควรใส่ให้กับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับแบบอืมแต่ต้องเพิ่มอะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมรู้หนึ่งอย่างก็คือมันมีอ่า status หลักอยู่ก็คือด้านบนนี้ใช่ไหมสองอันเนี้ยส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็น status เสริมนะครับเนี่ยด้านบนเนี่ยอันนี้คืออันหลักเลยนะครับเราก็ต้องอัพเขาเนี่ยให้ให้สุดแบบเนี้ยอ่าสิบห้าอันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับอันนี้คือโมดูลที่ผมใส่ก็ไม่รู้ว่ามันถูกหรือไม่ถูกยังไงแหละนะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ
好奇心は控えろ。知るべきじゃないことに首を突っ込む。
<coughs> โอ้ยเจ็บคอ ฝืนพูดนะเนี่ยทำคลิปไปงงไปเบลอๆไปหมดละโอเคตังหมดละไม่เหลือละมาต่อมาครับก็คือการเพิ่มระดับเลเวลนะครับเป็นอะไรที่คนคนดูอ่ะก็ชอบถามผมเหมือนกันนะว่ามันเพิ่มเลเวลยังไงแบบว่าทำยังไงจะแบบเลเวลขึ้นไวๆนะครับจากที่ผมเล่นมานะครับที่ผมทำความเข้าใจกับตัวระบบเลเวลนะครับเราจะต้องไปลงที่อ่าพวกท้าดวลอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี มาเนี่ยนะครับแต่ประเด็นคือเราไม่สามารถที่จะเพิ่มเลเวลได้แบบเยอะๆเว้นซะแต่เราจะมีไอ้หมอนี่ครับไอ้ถ่านไฟฉายตากบเนี่ยครับค่าเสถียรภาพเนี่ยทุกๆครั้งนะครับที่เราทำการลงอ่ะผมจะลงตัวอย่างเช่นลงอันนี้เอออันนี้มันยังไม่ผ่านเอาที่มันง่ายๆก่อนแล้วกันแค่สาธิตเฉยๆนะครับเอาระดับยากแล้วกันเนาะแล้วก็ลงไปสิบครั้งเห็นไหมครับมันจะหักออกถ้าเรามีอันนี้เยอะนะครับแล้วก็มันจะใช้สิบ สิบก้อนนะครับสิบพลังงานน่ะในการเล่นหนึ่งครั้งนะครับ
邪魔するな。傷ついても知らないぞ。
แล้วเวลาที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยเรามาดูกันว่าจบ turn มันจะได้เท่าไหร่
自業自得だ。
โอเคครับเมื่อเวลาที่เราเล่นจบ turn นะครับเราจะสังเกตว่าอ่า อี เอ็กซ์ พี มันจะขยับขึ้นมานิดหนึ่งเห็นไหมครับตรงนี้นะครับที่มันขยับขึ้นมานะครับที่เราเห็นตอนแรกนะเห็นไหมครับทีนี้คือตั้งแต่ระดับเลเวลสิบห้าถึงเลเวลสิบหกเนี่ยนะครับเขาต้องการสามร้อยสี่สิบทีนี้เราก็ต้องมาคิดดูว่าเราจะต้องเล่นขนาดไหนนะครับต้องใช้ไอ้ก้อนเนี้ยเยอะขนาดไหนนะครับที่ถึงจะสามารถได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ตามที่เขาต้องการนะครับดังนั้นสรุปก็คือการที่เราจะเพิ่มเลเวลนะครับเราก็จะต้องมีไอ้ก้อนเนี้ยให้เยอะที่สุดนะครับถ้าเรามีไอ้พลังงานเนี่ยเยอะนะครับเราก็สามารถเก็บเลเวลได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับอืมซึ่งเราก็สามารถปล่อยได้เลยนะแบบถ้าเคยผ่านไปแล้วนะครับเนี่ยเราก็ต่อสู้ต่อเนื่องเนี่ยก็สิบครั้งเห็นไหมครับสิบครั้งเนี่ยมันก็จะได้มันก็จะใช้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยพลังงานด้วยกันนะครับเมื่อกี้เรามีสองร้อยเออเรามีหนึ่งร้อยสิบห้าใช่ไหมแล้วเราก็ เล่นไป เมื่อกี้เราก็ขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมแสดงว่า อ่า หนึ่งเกมเนี่ยมันจะได้สิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับเฉพาะอันนี้นะเฉพาะที่ผมพูดถึงเมื่อกี้นะมันก็จะได้สิบ อี เอ็กซ์ พี ถูกไหมอ่าถ้าหากว่าเป็นสิบเกมก็จะได้ หนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ พี งั้นก็หมายความว่ามันก็ต้องใช้สามร้อยกว่านะครับสำหรับไอ้ก้อนเนี้ยใช่ไหมเพื่อที่จะให้มันได้ ค่า อี เอ็กซ์ พี ตามที่เขาต้องการนั่นคือเราจะต้องเล่นอย่างเงี้ยประมาณสามสิบ สามสิบครั้งนะครับสามสิบ turn เพื่อที่จะไปที่เลเวลสิบหกนะครับก็คือเราก็มากดตรงเนี้ยเราก็กดสิบไปเลยก็จะใช้หนึ่งร้อยนะครับสรุปก็คือเราก็ต้องมีไอ้ก้อนนี้ให้เยอะๆนะครับเพื่อที่มันจะเพียงพอสำหรับการเล่นเก็บ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ต่อมา เราไปพูดถึง การเก็บของที่จะเอามาอ่าเขาเรียกว่าเอามาอะไรนะอันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร วัสดุเครื่องหมายทิ้งไว้มันคือ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอาไว้ทำไอ้เนี่ยครับ เอาไว้ up skill เออเอาไว้ up skill ให้กับ Animus ของเรานะครับ
私は
เวลาที่
兄さんの命令しか聞かない。
เราจะไป ฟาร์มมันเมื่อกี้นะครับเราก็มาดูว่า Animus ที่เราจะจะบวกเนี่ย
裏切り者がまいた種は
จะ up level เนี่ย
い ずれ死神の手。
up up skill เนี่ย up ศักยภาพเนี่ยนะครับเขาใช้อะไรนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า
何か手伝うか？
เอ่อไอ้น้องคนนี้ ไอ้เดี๋ยวมันเอาตัวที่มันยังไม่เต็มเลยอ่ะสมมติว่าน้องคนนี้นะครับ
きっと選んでくれると分かっているよ。
เขาใช้สีแดงเห็นไหมครับน้องมันใช้สีแดงใช่ไหม น้องใช้สีแดงในการในการบวก ที่จะ up หนึ่ง สอง สามมาเพิ่มเป็นเลเวลสองเนี่ยนะครับมันใช้สีแดง แล้วเราก็ไปลงที่ ท้าทายนะครับแล้วก็ด่าน จี พี ตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกสีแดงครับตรงนี้ เวลาที่เราเล่นชนะนะครับมันก็จะ drop ไอ้หมอนี่แหละครับมาหนึ่งอันเอ้ยไม่ใช่กี่อันไม่รู้โอกาส drop มันผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวมาลองเล่นให้ดูแล้วกันแต่ มันก็จะใช้พลังงานเช่นเดียวกันนะครับก็คือใช้ไอ้พลังงานอ่ะสิบก้อน อันเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับ
戦闘準備だ。
สายที่เป็นสายฟรีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงนั้นก็คือก้อนพลังงานนั้นน่ะเรามีมากมีน้อยแค่ไหนเราจะต้องแบ่งเลยนะว่าเออจะเอาไปใช้เก็บ อะไรดีนะครับ จะเอามาฟาร์มวัสดุหรือว่าจะเอาไปฟาร์มเชลใช่ไหมมันต้องแบ่งกันเราต้องคำนวณให้ดีครับว่าเออเราจะทำอะไรก่อนหลัง นะครับซึ่งตัวนี้ของผมเนี่ยมันก็เละเทะเหลวเป๋วนะก็คือต้องบอกว่ามันอาจจะทำไม่ได้ถูกวิธีมาก
たまには白チュームに浸るのも悪くないですよ。
แต่นี่ก็คือสิ่งที่ผมเข้าใจเข้าใจจากการเรียนรู้ครับผมก็ทำไปผิดพลาดไปเยอะเหมือนกันอัพโมดูลมั่วไปหมดเลยครับยัดใส่กันมั่วไปหมดเลย
炎はすべての罪を燃やし尽くす。
ทั้งหมดนั้นก็เพื่อที่จะได้รู้ว่าเอออันไหนมันมันดีหรือไม่ดีมันเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับอือฮึ
燃えろ。
一人たりとも逃がさん。
อ่านี่สาธิตให้ดู ทำให้ดูเฉย
次の弾丸は
อ่าเนี่ยครับ
さらに早いぞ。
มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มานะครับ แต่เขาก็จะ drop ไอ้นี่มาครับ นี่ ยี่สิบสอง ชิ้น เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีการมาตามหาไอ้ชิ้นส่วนที่จะเอาไปอัพศักยภาพนะครับ เมื่อกี้เรามี สี่สิบแปด ใช่ไหมของอนิมัสตัวเมื่อกี้นะครับสำหรับน้องน้องกุหลาบนะครับน้องโรส
私は君と共に歩むというのも
เนี่ยน้องมี สี่สิบแปด
面白いかもしれないな。
ตอนนี้ก็เป็น เจ็ดสิบ แล้วครับ แล้วก็หามาเรื่อยๆนะครับ ก็คือฟาร์มมันเมื่อกี้แหละ นะครับสำหรับใครที่จะต้องการอัพ skill นะ ส่วนโมดูลนะครับ เราไปตามหาโมดูลกัน ก็หาโมดูลได้ที่ เอ่อ ที่ไหนวะเดี๋ยวนะ <coughs> ขอโทษครับ อ่า เนี่ยครับ เรามาหาโมดูล เรามาหาในนี้นะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ย ก็จะมีโอกาส drop ออกมานะครับผม ตามหาโมดูล ไม่ใช่หาโมดูลดิ ตามหา shell เออ โทษทีครับ โทษที ไปหมดแล้ว ไอทีหลงลืมไปเลย อ่า ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรมันมากนะครับ ก็ กำลังเล่นแล้วก็ศึกษาไป กำลังเล่นได้สนุกเลยครับ กำลังอินเลยแหละ ตอนนี้บอกตรงๆว่าเป็นเกมที่ผมเล่นได้สนุกมากนะ แต่ดันมาปลุมาป่วยก่อนนะ <laughs> ต้องขอโทษจริงๆนะครับ แล้วก็สำหรับแพ็คที่ผมคิดว่าน่าจะซื้อไว้นะครับ สำหรับน่าน่าจะซื้อไว้สำหรับคนงบน้อยนะครับ แบบว่าเติมไม่เยอะเหมือนผมเนี่ยครับ ผมเติมไม่เยอะนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนล่ะ แพ็คที่ผมเติมนะครับ เป็นแพ็ครายเดือนนะครับ แบบว่าเดือนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยครับ อันเนี้ยนะครับ เป็นแพ็ครายเดือนนะครับ พอเราซื้อปุ๊บนะครับ เราก็จะได้มาเลย สามพัน เพชรเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อทุกๆเดือนนะครับ ในนี้ก็จะสิ่งที่ได้นะครับ ก็คือเนี่ยจะมีไอ้พลังงานนี้ให้นะครับ ยี่สิบ อืมแล้วก็ประจำวันเนี่ยคือวันละหนึ่งร้อยเพชรเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ อ่า ถ้าถามว่าแล้วไอ้เพชรฟ้าเนี่ยไอ้ไม่ใช่เพชรสีแดงเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ มันก็ <coughs> เอามาเปิดตู้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเรามากดอัญเชิญนะครับ สมมติว่าไอเนี่ยเนี่ยค่าเราไม่พอใช่ไหมพอเราจะกดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าต้องใช้ หนึ่งพัน เห็นไหมครับ เนี่ย หนึ่งพัน ผมมีอยู่ หกพัน เนี่ยมันก็จะได้กี่รอบอ่ะ นะเนี่ยครับ ก็มาสุ่มนี่ก็ได้ นะครับผม ถ้าเติมที่ไหนก็แนะนำเลยนะครับ Stella Gold Plus นะครับเขารับเติมเกมนี้อยู่นะครับ แล้วก็เติมคุ้มมากๆนะครับ ไปใช้บริการเขาหน่อยนะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ ช่วงนี้ป่วยป่วยก็บ่อยผลงานก็น้อยนะครับ เดี๋ยวสปอนเซอร์ไม่อยู่แล้ว ไม่ได้เจอหน้าผมอีกเลยนะ <laughs> และนี่ก็คือ etheriarestart นะครับ ในแบบฉบับของผมที่กำลังฝึกเล่นอยู่นะครับวอนเพื่อนๆนะครับ มาคอมเมนต์ให้คำแนะนำผมหน่อยนะครับ ว่าผมควรจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยก็น่าจะเป็นการเล่นแบบจริงจังกว่านี้แล้วแหละ คือคลิปเนี้ยผมขึ้นมาทำเพราะว่าผมไม่รู้ผมจะทำอะไรดีนะครับ ก็แค่มาหาเรื่องโมเมนต์ให้ฟังเฉยๆแหละนะครับ กับอาการป่วยที่ยังไม่หายดีในทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อย่างผมเนี่ยอยู่แต่บ้านไม่เคยไปไหนเลยก็ยังเป็นโควิดได้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกันเพื่อนไว้ด้วยกับ Stella Gold Plus นะครับ ลากันไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ